คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่านะที่เราได้ตัดทำมาเนิ่นนานนะยังไม่ได้ลงแต่ตอนนี้เรามาลงให้แล้วนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย อุกกี้บุกกี้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom เย่ กลับมากับ Cookie Run Kingdom วันนี้เราก็จะมาสุ่มคุกกี้ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคือคุกกี้รสฟินองเซียหรือเปล่า อาจจะใช่อาจจะอ่านถูกนะขนาดเป็นภาษาไทยยังไม่แน่ใจเลย และเราก็มีของฟรีทั้งหมดห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ดนะทุกคนนี่ห้าสิบเจ็ด แล้วสุ่ม skin อีกห้าอ่าจัดเต็มเลยอาทิตย์นี้จัดเต็มแล้วก็มีสุ่มบัตรอ่าสุ่มสมบัติ นะทุกคนก่อนอื่นเราจะมาสุ่มสมบัติกันก่อนเพราะมันมีน้อยนะทุกคนไป สุ่มครั้งที่หนึ่งครับปึ๊บ อือหือหอย อ่ะอีกครั้งนึง ไม่คาดหวังอะไรมากนะคน โอ้นาฬิกาหมีโอเค ต่อไปนะทุกคนเราก็ จะสุ่มนี่อ่า สุ่มนี่ก่อนแล้วค่อยไปสุ่มอันนี้ เพราะอะไรน่ะเหรอ ไม่รู้เหมือนกันให้มันหมดไปนะทุกคนอ่ะเรามาสุ่มกันก่อนเอาเราจะกำจัดเศษออกให้หมดก่อนนะคะ ยึบ ไม่ได้อะไรเลยครับข้ามเลยครับโอ้โห How did I have this นานี่ นานี่ ได้เศษเฉยเลยนะอ่ะซูมต่อไป
ข้ามนะ โอ้ เมื่อกี้นางฟ้า ข้ามโอเคเดี๋ยวสุ่มเศษไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคนเดี๋ยวค่อยสุ่มรวบสิบ โอ้โหได้เศษเสี้ยวนะคุกกี้นะคะผมอีกแล้วนะคะ เทียบคุกกี้อะโวคาโด โอ้โหคุกกี้ devil ลากฉันไปลงนรกว่ะ ปึ๊บคุกกี้สตรอเบอรี่
โอเคแล้วก็จะมาสุ่มสิบ ไปเซตแรก โอ้โห โอ้โหตาแดงข้ามเลย โอ้โหโอ้ my god โอ้ my god คือลือครับคือลืออ่ะอีกเซตเซตที่สอง ชึบ เกลือหรือไม่ โอ้โหเกลือ โอ้โหเค็มเค็มคอมากตอนนี้เริ่มแสบคอแล้ว มาเซตที่สาม ชึบ อืม โอ้โหเกลือ โอ้โหจะได้เซซิล <laughs> เราจะได้คุณพ่อหรือเปล่าเออเราจะได้คุณพ่อไหมอ่ะ เซตเท่าไหร่แล้วอะ ตะกี้เรามีห้าสิบ อ่ะโอเคเซตที่เซตที่สี่อ่ะ สี่หรือห้าไม่รู้อ่ะสี่อ่ะ โอ้โหเมื่อกี้สตรอเบอรี่มารู้สึกดวงตกอ่ะ อุ้ยตาหวานเอาละครับจะได้ตัวอะไรครับขอไม่ซ้ำนะทุกคน ขอไม่ซ้ำโอ้มีตัวเดียวนะ ไปเลย ลุ้นกันนะอือหือวันนี้อาทิตย์นี้จัดหนักจัดเต็มมาก ชึบ อ่าคุกกี้ผู้กหาร คุกกี้นางฟ้า โอ้โหคุกกี้แครอทอะแครอทก็ได้พึบ โอ้โหเศษนะอืม คุกกี้นากามเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาแล้วจะได้ตัวอะไร โอ้ โอ้โห รู้สึกเสียใจมากได้ของซ้ำอะไรเนี่ยเกลือเกลืออะข้ามเลยแล้วกันนะ โอ้ได้ตัวซ้ำมา รู้สึก เค็มมากเค็มไม่ใช่ขมเค็ม มาเซตสุดท้ายหมดละ พึบมาคุกกี้สตรอเบอรี่มาอีกอะ โอ้โหเกลือ My God มันเค็มมากเลย เกลือเกินปุยมุ้ยมา คุกกี้ตัวใหม่ นะ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็เราก็กลับกันมานะตะกี้เราได้อ่านหน้าจอแล้วมันบอกว่าพื้นที่ความจำคุณเต็มเจริญพรนะคะทุกคนแล้วก็ไปเอาของเข้ามาเพิ่งเข้ามาแล้วก็ไปเอาของมานะก็ได้อันนี้สองเพิ่มสองอันแล้วก็อันนี้เพิ่มห้านะทุกคน
นะทุกคนก็เรามาสุ่มอันนี้อีกห้ารอบไปรวดเลยไปห้ารอบ มา ปึ๊บอ่า อ่าฮะ โอ้โหครบเพลิงโอเคสวยปึ๊บอ่าฮะ อ่าฮะโอ้โหโอเคได้ครบเพลิงก็ดีนะทุกคนเสื้อผ้าเราปิดท้ายนะเหมือนที่บอกกับต้นคลิปแล้วก็อันนี้ก็สุ่มสองครั้งอ่ะเพิ่มมาสองก็สุ่มไปเลยไม่เก็บแล้ว ไม่เก็บแล้วสุ่มหมด โอ้โหตาแดงออกครับออกเลยครับข้ามเลยครับโอเคไปครับไปให้หมดครับอย่าหยุดครับไปเลยครับ โอ้โห โอเคไม่มีตาอะไรเลยครับโอ้โห common ครับไปเลยครับโอเคครับ
ทุกคนเราก็รีบมาสุ่มคุกกี้ตัวใหม่กันเลยนะโอเคโดนขัดจังหวะตะกี้นะเออ ไป สุ่มเศษออกก่อนแล้วก็สุ่มควบนะอ่ะไปครั้งที่หนึ่ง อืม ไม่มีอะไรให้เธอหันมาสนใจฉันเลย อ่ะซ้อนที่สอง อุ้ยตาหวานครับสวยงามครับเราจะจบอยู่ที่ตรงนี้เลยหรือเปล่า ไป ไปเลยครับเริ่มครับ ปิ๊งครับอือหือ ครับอือหือเตาอบเปิดแล้ว ชิง โอ้โหสาม น้องโอ้ยน่ารัก ถึงจะน่ารักนะ ได้ซ้ำไม่เป็นไรก็ได้นาวน้องอะเนาะมา ในใจก็กะว่าอยากปั้นน้องอะ <laughs> น้องน่ารักดี โอเคกินรสพาเฟ่ให้เรามาตกใจเล่นๆอ่ะ อีก
ไปเลยครับไปต่อครับอย่าหยุดครับ โอ้ตาแดงข้ามเลยครับข้ามครับข้ามโอ้คุกกี้เดวิลแล้ว มาต่อไป ไม่มีอะไรเธอมาเยื่อใยฉันโอ้ได้เศษโอเคได้อยู่ได้อยู่มาต่อไป ฮึบ ไม่มีอะไรให้เธอมาสนใจฉันโอ้โหตายแล้ว มาต่อไปออร่าเธอเปล่งประกายมาก ไม่มีอะไรเลยครับโอ้โหคุกกี้นางฟ้าอีกแล้ว อ่ะต่อไปเรื่อยๆให้เศษหมดครับ ตาแดงไม่เอาครับจะเอาตาหวานครับ ไปครับ โอ้ตาแดงอีกแล้วแต่อย่างน้อยเขาก็หันมามอง
เอา โอเคครับ อ่าสิบชุดแรกนะทุกคน ไป โอ้โหคุกกี้พ่อมดมา โอเค ให้โชคเรานิดนึง โอเค ไม่ให้ละ <laughs> อุ้ย โอ้โห my god ได้เศษมาสอง แล้วก็มีเศษของคุกกี้ คุกกี้นะ legendary อีกแล้ว ว้าว <laughs> สุดยอดเลย อ่ะ ต่อไป อุ้ย มาแล้ว โอเค ตาหวาน ตาหวานแน่นอน อ่า คนอย่างน้ำมีทำไม ชึบ โอมาตัวเดียว โอเค ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ไป ชึบ อืม ขอให้ได้ ไม่เอาคุกกี้นินจาครับ อือหือ มา ยังไม่ออกครับ ยังไม่ออก โอ้โห ใครเนี่ยครับ คุกกี้นางฟ้าครับ เจริญพรครับ อือหือ ชึบ ไม่เอาครับ ยังไม่ออกครับ ใครอีกครับ คุกกี้พ่อมดครับ อือหือ มันจะมาจากตาตะกี้ มาออกแล้ว เอายัง <laughs> เอายัง โอ้โห โอ้โห เจริญ มาออกแล้ว เอายัง โอ้โห ลุ้น <laughs> ลุ้นจัด คนสุ่มนี่แหละ ลุ้นจัด มา ออกจริงแล้ว ออกจริง ฮึบ ออกแล้ว โอ้โห ว้าว ยิปปี้ อุ้ย สวยมาก ว้าว อุ้ย ต้องชมนางก่อนใช่ไหมนางจะให้อ่ะ อ๋อ รสฟินองเซีย อ๋อ อุ้ย ได้แล้ว ไม่นาน เราไม่ได้ใช้เพชรเลย ใช้ของฟรี จีเนียส ว้าว เย้ ได้นางมาแล้วทุกคน โอเค ข้ามเลยครับ ได้มาแล้ว ไอ้ ได้มาแล้วทุกคน สุ่มหมดเลยไหม หรือไง อ่ะ เก็บไว้สุ่มตาหน้าแล้วกันนะ ขี้เกียจมาฟาร์ม แล้วเพชรก็แบบยังไม่ได้ใช้เลยอะทุกคน เอาเรื่อง มา เรามาสุ่มเครื่องแต่งกายกันนะทุกคน ไป let's go เครื่องแต่งกายครับผม ชึบ อุ๊ย ตาหวาน แต่ไม่บิน <laughs> ตาหวานแต่ไม่บิน <laughs> ไปเลยตัด
เฮ้ยโอ้โห มาทีละอันทีละอันโอ้ได้ลูกรักไอ้คนนี้โอเค มันม่วงนะ
มันม่วงแบบเผาอร่อยมาก ไม่ใช่แหละ
อ่ะอย่างนี้โอเคมีแล้ว อุ้ยน่ารักต่อไปสีเหลืองสุดท้าย ไม่มีอ่ะไม่ใช่นะเสียใจ โอ้โอเคก็จบกันไปแล้วนะการสุ่มคุกกี้
ไป พลังโจมตีอุ้ยเยอะอยู่นะหมื่นสามนะเอาเรื่องนะ โอเค ไปละเริ่มเลยเริ่มเลย โอเค อ่าชิงจงเชงก่อน โอ้ เออ แสงจะนำทางโอ้โหแรง แรง แรงมาก มีโล่ด้วย แรง ว้าว โอ้ยเราดวงดีจัง เราได้เศษตัวโหดมาได้คือลือ แต่เราก็ยังไม่ได้ อ่ะ สับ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 เขียงกันไป เอ้ย แล้วก็ใช้ แสงจะนำทาง โอ้ย มีฮิวตัวเองด้วย ว้าว ว้าว มีฮิวตัวเองด้วย ว้าว เอาเรื่อง ชิงชงเชง เออ โอ้ย ตีแรงมาก อันติตีแรงจัด โอ้โห ดาบแทงหัว โอ้ ก็เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการอาชาในครั้งนี้นะ ก็ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนาดูเกมเมอร์ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนชอบใจหรือมีคำแนะนำอะไรก็สามารถเม้นต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ ต่อไปนี้ หนูดีขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าเด้อ